สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพ่อแม่พี่น้องที่รักทั้งบ้านทุกท่านนะครับเช้าวันจันทร์เช้าวันอังคารก็เอา7วันเลยนะครับ ชมรายการตลอนธรรมตลอนทัวร์กับท่านจันทร์เช่นเดียวกันอาทิตย์หนึ่งมี7วันเราก็มี7ครั้งนะครับฟัง FM 90.5 ตี 1ตี 2ตี 3ตี 4รายการเพื่อนพระจันทร์วันนี้มีคำถาม ทางศาสนามาถามท่านจันทร์เกินความสามารถของผมนะครับ แฟนๆถามมาว่าท้าวเวสสุวรรณโนเนี่ยคือใครมาจากไหนอะไรอย่างไรทำไมตอนนี้ใครๆก็รีบไปบูชาท้าวเวสสุวรรณโนกันใหญ่เลยอยู่แถวแถวสมุทรสาครสมุทรสงครามเนี่ยครับโอ้โหไปเช่ากันถล่มทลายเลยบอกแล้วเกี่ยวอะไรกับพุทธศาสนาด้วยแล้วทำไมถึงไปอยู่ในคำนำของ คาถาของสมเด็จพระพุทธจารย์โตล่ะครับชินบัญชร ในคาถานำนะมีท้าวเวสสุวรรณโนด้วยนะครับ ก็แฟนๆก็สงสัยกันใหญ่คำนำคืออะไรปุตตะกาโมละเพปุตตังธนะกาโมละเพทนังอัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุกโตนะโมพุทธายะชยาสนากตานี่แหละครับเขาบอกแล้วไปอยู่ในนั้นได้ไงอ้าวนมัสการครับท่านเป็นลมนะครับงานนี้ตอบผมไม่รู้ว่าคืออะไรแล้วทำไมไปอยู่ในคำนำคาถาชินบัญชรของสมเด็จพระอาจารย์โตท้าวเวสสุวรรณโน
พูดถึง ชินบัญชรก่อนได้ไหม
ได้ครับ
ชินบัญชรเนี่ยเป็นบทประพันธ์ที่ จริงๆมีคำแปล ว่า ขอพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นพระองค์นี้ มาประดิษฐานอยู่ณส่วนนั้นส่วนนี้ ในร่างกายของข้าพเจ้าคือต้องเข้าใจว่าพระพุทธเจ้า จริงๆมีหลายพระองค์
ครับ
ไม่เฉพาะแต่พระสมณโคดม หรือพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี้เท่านั้น
ครับ
พระพุทธเจ้าทีปังกรพระพุทธเจ้าสิขีพระพุทธเจ้าเวสสภู
ครับ ครับ
พระพุทธเจ้าแม้กระทั่งพระพุทธเจ้าที่เป็น ผู้ประทับตรัสรู้ใต้ต้นกากะทิงเนี่ย
ครับ
นับย้อนหลังไป28พระองค์ก็มีอยู่ถึง4พระองค์ด้วยกัน
สี่พระองค์
4พระองค์ 1พระเรวตะพุทธเจ้า 2พระมังคละพุทธเจ้า 3พระ โสภิตะพุทธเจ้า แล้วก็1พระเรวตะพุทธเจ้า 2พระมังคละพุทธเจ้า 3พระ โสภิตะพุทธเจ้า แล้วก็ในอนาคตเนี่ยจะมีพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งชื่อ พระศรีอริยเมตไตร มาประทับตรัสรู้ใต้ต้นกากะทิง คือที่พูดเนี่ยกำลังบอกว่าพระพุทธเจ้าในอดีตเนี่ยมีมาก
อืม
พระพุทธเจ้าในปัจจุบันเนี่ยก็มีองค์หนึ่งคือโคตมพุทธะ
ครับ
หรือเดิมทีก็เป็นองค์สิทธัตถะนี่แหละ
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันที่อายุพระพุทธศาสนาของพระองค์ท่านยังอยู่ ชินบัญชรเนี่ยกล่าวถึงพุทธะทั้งหลาย ขอให้มาประดิษฐานอยู่ในส่วนนั้นส่วนนี้บริเวณร่างกายของข้าพเจ้า หมายถึงพระสูตร ดังๆเนี่ย ขอให้มาสถิตอยู่ที่ส่วนนั้นส่วนนี้ในร่างกายของข้าพเจ้าแม้แต่พระสงฆ์องค์อรหันต์ ไม่ว่าจะเป็นพระ
พระอานนท์อานันตุลาโอ้โหมาหมดนะฮะ
อานนท์ พระกัสสปะ พระกุมารกัสสปะ พระ สารีบุตรพระโมคคัลลานะ
ครับ
ขอให้พระอรหันต์เหล่านี้มาสถิตอยู่นะ
ในคาถามีครับกุมารกัสสโปเทโลมเหสีจิตวะตโกโซเมหังอะไรมาหมดฮะครับ
นั่นแหละถูกต้องเลย นั่นแหละ คือพูดตามความจริงนะ คาถาชินบัญชรเนี่ย เป็นคาถาที่ใครก็ตามที่จะท่องเนี่ยเคยมีคนแนะนำว่า ต้องถือศีลแปดขึ้นไปจึงจะเหมาะสมกับการท่องชินบัญชร
ครับ อืม
เพราะถ้าคุณไม่ถือศีลแปด แล้วเนี่ยคุณจะไปเอาของสูงของบริสุทธิ์สะอาดปานนั้นเนี่ย
อืม
มาไว้ที่คุณเนี่ย มันก็เท่ากับว่าคุณกำลังกินยาแรงเกินภูมิต้านทานของตนเอง
เดี๋ยวจะแย่
จะแย่เขาบอกว่าคนท่องชินบัญชรเนี่ยถ้าไม่ถือศีลแปดขึ้นไปเนี่ย จะแย่
<laughs> ครับ
ท่านบรรณวิทย์เคยได้ยินไหมว่า เวลาตั้งชื่อลูกอย่าตั้งชื่อเป็นเทพเป็นพรหมเป็นพุทธเป็นอะไรที่มันแสดงถึงความอลังการใหญ่โตเทียบชั้นเจ้าเพราะลูกจะอายุไม่ยืนนะ
เคยได้ยินฮะ
เคยได้ยินใช่ไหม
แล้วก็เห็นแบบนั้นบ่อย
นั่นแหละ แล้วคนบางคนพยายามตั้งชื่อลูกให้ดูอลังการโอ้โหใหญ่โตมากมายเนี่ย
ๆครับ ครับ
เป็นพรหมเป็นเทพเป็นพุทธเป็นอะไรต่างนานาเขาบอกว่าตั้งชื่อลูกแบบนี้ไม่ดี
อืม
เพราะว่ามันเกินบุญเกินบารมี
อืม อืม
ที่ลูกควรจะเป็นนะ คนสมัยก่อนเนี่ยเขาจึงเรียกชื่อลูกแบบนะดูฟังดูไม่ดีอ่ะ อย่าง ชุมพรเทพพิทักษ์ซึ่งตายไปแล้ว
ครับ ครับ
มีลูกชายชื่อสอนรามเทพพิทักษ์
สอนราม ครับ
เขาเรียกลูกชายว่าไอ้หมา
ครับ
อันเนี้ย
อ่า
ฟังแล้วเขาท่าดีอ่ะ
ก็หลายคนครับท่านพี่พิเชษฐ์สถิรชวาลก็ชื่อหมา
<laughs> นั่นแหละ ชื่อหมาใช่ไหม
ชื่อหมาครับ
นั่นแหละ คือ กำลังจะบอกว่าชินบัญชรเนี่ยอย่าไปท่องสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าเชียวอ่ะ
อืม
อันนี้เตือนนะ
ครับ
เพราะว่า จริงๆคำแปลเนี่ยแปลได้ ก็แปลว่า อัญเชิญพุทธธรรมสังฆะมาไว้ที่เราอ่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าคุณอยู่ใกล้พุทธธรรมสังฆะเท่าไหร่นักเชียวอ่ะ
อืม
ในโลกของความเป็นจริงอ่ะ
ครับ
ตัวเองยังเคลอะคละอยู่อ่ะ
อืม
แล้วก็ยังไปสวดชินบัญชรเนี่ย สังเกตดูว่าผลจะเป็นประการใด แต่มนุษย์เราเนี่ยก็ชอบเป็นแบบนี้สะเอะนะพูดก็พูดเถอะ
<laughs>
<laughs> เอาของสูงมา
อ่า
ทั้งที่ตัวเองยังต่ำเตี้ยเรี่ยดินอยู่อ่ะ
อืม
ตรงนี้จะเปิดโอกาสให้ท่านบรรณวิทย์พูดก่อนท่านบรรณวิทย์คิดเห็นเป็นประการใดเชิญ
ครับเพราะว่าการเอาสิ่งมงคลที่ สูงที่สุดในศาสนาพุทธที่มีมาไว้ที่ตัวเนี่ยถ้าไม่แน่จริงก็อย่าเอามาเลยครับ
ก็ขนาดไปหาพระเนี่ย เราจะตั้งสัจจะที่จะปฏิบัติอะไรสักอย่างหนึ่งเลยยังจะกลัวผิดเลยทีเดียว
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับ
กลัวผิดแล้วก็ไม่กล้า อย่าให้ฉันรับปากเลยเดี๋ยวฉันผิดมันจะเป็นบาป
อืม ครับ
โถนี่คุณเอาพุทธธรรมสังฆะมา
ครับ
ไว้ที่ตัวเนี่ยสรุปคือ ชินบัญชรเนี่ยให้ระมัดระวังถ้าจะท่อง
ครับ
สองยอดพระกันไตรปิฎกอย่าท่องเด็ดขาด
อย่าเลยนะครับ
อย่าเด็ดขาดเพราะว่าจริงๆมันก็เหมือนคนโง่บนคนบ้าบนพึมพำฟังไม่รู้เรื่อง
อืม ครับ
อันนี้ บทสวดยอดพระกันที่เขาลือกันนักแม้กระทั่งบทสวดท้าวเวสสุวรรณอะไรต่อมีอะไรต่างๆนานาเนี่ยจริงๆต้องเข้าใจนะว่า เวสสุวรรณเนี่ยอยู่ในฐานะเป็นผู้คุ้มครองเป็นผู้รักษา เป็นต้นว่ารักษาพุทธะโปรดสังเกตง่ายๆว่าเวลาเราจะไปถึงองค์พระแก้วมรกต ที่วัดพระแก้วเนี่ย
ครับ
เราจะต้องผ่านยักษ์ถือตะบองแยกเขี้ยวอยู่ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
นั่นแหละคือท้าวเวสสุวรรณ
อ๋อ
ประมาณนั้น
ครับ
คือถ้าคุณจะไปที่ใดที่หนึ่งเนี่ยเอาเป็นต้นว่าคุณจะคุยเรื่องธุระสำคัญที่ช่อง13 siamthai เนี่ย คุณจะไป กราบ คุณจะไปสู่ฮกกับยาม นะเจ้าหน้าที่รปภ.อยู่ข้างหน้าช่อง13 siamthai แล้วก็จบงั้นไง
ครับ
จะมาตกลงธุระปะปังอะไรต่างๆนะเอาเรื่องเอาราวกับช่อง13 siamthai แล้วก็โน่น เจ้าหน้าที่ดูแล รถจอดรถเข้าคนเข้า นะที่พูดเช่นนี้ไม่ได้แปลว่ายามเนี่ยหรือรปภ.เนี่ยเขาไม่ดีแต่มันไม่ใช่หน้าที่ของเขาที่คุณควรจะต้องไปหยุดอยู่แค่นั้น
ครับ ครับ
คุณควรจะต้องมาหาท่านผู้อำนวยการสมบูรณ์ทองโบราณ แล้วก็ท่านผู้อำนวยการสมบูรณ์ทองโบราณก็ส่งเรื่องต่อมาอย่างท่านประธานบรรณวิทย์เก่งเรียน
ครับ
แล้วก็จบพอทุกสิ่งทุกอย่างจบโถคุณไปแค่ท้าวเวสสุวรรณ
<laughs>
แล้วก็ไปมันเหมือนกับว่าคุณอยู่ในระดับนั้นน่ะ
ครับ
คุณก็ไปเส้นวักตั๊กแตนอยู่ในระดับนะถือกระบองเป็นยามเป็นรปภ.อยู่งั้นน่ะ
ครับ
<laughs> ตรงนี้ท่านบรรณวิทย์คิดเห็นเป็นประการใด
ใช่ครับก็ต้องควรจะมาถึงเจ้าของบ้านนะครับไม่ใช่ว่าไปแค่ยามเฝ้าบ้านนะฮะอันนี้เปรียบเทียบได้ดีมาก
<laughs> ชัดเจนเลยใช่ไหม
<laughs> ชัดเจนนะ
แต่ปรากฏว่าคนไทยเราชาวพุทธเราเนี่ย ชอบทำอะไรแบบเห็นง่ายๆ แหมดูว่าท้าวเวสสุวรรณน่าจะมีฤทธิ์มีเดชอะไรต่ออะไรแบบนั้นแบบนี้
กำลังขึ้นเลย
ก็ เป็นยามอ่ะ
อ๋อ
เป็นยามก็ต้องมีอาวุธมีตะบองมีอะไรต่างนานาเนี่ย
ครับ ครับ
คอย ป้องกันดูแล ต่างๆนานาก็เป็นสิ่งที่ดีอ่ะโปรดสังเกตว่ายักษ์ใดๆก็ตามเนี่ย
ครับ
ตอนไหนก็ตามที่สุดแล้วเนี่ยก็ต้องเคารพพระพุทธเจ้า
เออ
ก็ในเมื่อเราเคารพพระพุทธเจ้าเสียเนี่ยทำไมเราจะต้องไปลดลำดับลดเกรด ไปอยู่แค่เวสสุวรรณ
เออจริงนะครับ อันนี้เป๊ะเลยนะครับเมื่อเราไหว้พระพุทธเจ้าแล้วทำไมเราต้องไปไหว้ยามหน้าพระพุทธเจ้าอ่ะใช่ฮะ
เป๊ะเลยนะ <laughs>
ครับครับ
ก็ประมาณนี้เชิญ
เอาละครับแหมวันนี้แจ่มแจ้งแดงแจ๋เลยครับแฟนถามมาผมก็งงว่าเอ๊ะทำไมไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณโนเขาบอกไม่เอามาไหว้มาผมก็ยังงงๆได้ยินชื่อแต่ไม่รู้จักว่าเป็นยังไงวันนี้รู้จักแล้วนะครับแล้วก็ยังคงไหว้ พระพุทธเจ้าต่อไปเวลาหมดนะครับท่านอาจารย์กับผมต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เจริญธรรม